มาจ้าพี่ๆจ๋าสมุนไพรกาญจนาใครไม่ทันเมื่อวานน้องเปิด flash sale ไป 179 บาท โอ้โหแม่ ใครไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะ วันนี้เปิด flash sale ให้ฉ่ำๆไปเลยนี่ ใครที่รู้สึกว่าผิวติดสารสเตียรอยด์มา เป็นสิวสเตียรอยด์หน้ามีฝ้ามีกระจุดด่างดำชัดเจนทำยังไงดีคะ มาทางนี้เลยค่ะนะคะ คุณพี่มากดผงสมุนไพรกาญจนาไปใช้ไปมาร์กหน้าไปพอกหน้ากันได้เลย วันนี้ราคานี้ราคาเดียวนะคะ 144 บาทเท่านั้นเลย โอ้ย 149 บาทเท่านั้นเลยจ้า เดี๋ยวให้แอดมินปักตะกร้าให้สักครู่เดียวเท่านั้นเลยแม่นะคะ วันนี้ผงสมุนไพรกาญจนานะคะ เป็นผงสมุนไพรนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิว ช่วยรักษาผิวติดสาร ผิวอักเสบ สิวอักเสบต่างๆนะคะ ให้แห้งไว ให้หายไว ให้ผิวหน้าเนี่ยเรียบเนียน แล้วก็พวกฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยจางลงนั่นเอง วันนี้ราคานี้ราคาเดียว 149 บาทเลยจ้า มาแม่ใครกดทันนะคะ บอกน้องหน่อย ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ว่าสั่งซื้อแล้วค่ะ น้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถเอาไปมาร์กหน้าได้เลยนะ มาร์กเป็นประจำนะคะ วันเว้นวันได้เลย วิธีใช้ใช้ยังไงคะอ่ะตัวนี้นะคะพี่ๆจ๋าเป็นผงสมุนไพรเนาะให้ผสมกับน้ำเปล่าผสมกับนมนะคะ หรือว่าโยเกิร์ตน้ำผึ้งนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ผสมแค่นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะเลยค่ะคุณพี่ วันนี้นะคะ ผสมไว้แล้วก็พอกหน้าเนาะทิ้งไว้สัก 10-15 นาทีค่ะ แล้วก็ล้างออกได้เลย จะได้รู้สึกสัมผัสถึงผิวนุ่มเลย อันแรก 1 คือผิวนุ่ม 2 เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง พวกสิวอักเสบ สิวที่มันแบบปะทุขึ้นมาเยอะๆ พวกสิวติดสารสเตียรอยด์ต่างๆนะแม่ มันจะช่วยแห้งไวนะคะ ช่วยลดการอักเสบของสิวได้ดีเลยนะคะ 3 คือจะทำให้หน้าของเราน่ะมีความกระจ่างใสขึ้น รอยฝ้ากระจุดด่างดำเริ่มจางลงนั่นเอง เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ น้องแนะนำให้ใช้ 1 เดือนขึ้นไป คุณพี่จะเริ่มเห็นผลเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบว่าเจอผิวติดสารสเตียรอยด์เจอสิวสเตียรอยด์มานะคะ ไปโดนสารตัวไหนมาไม่รู้ไปเจอครีมตัวไหนมาไม่รู้แม่ สิวขึ้นปะทุติดติดกัน คนที่เป็นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นช่วงแก้มจนถึงคางเนาะพวกสิวสเตียรอยด์ต่างๆนะคะ วันนี้พี่ๆกดตัวนี้ไปใช้ได้เลยจ้ะพอกทิ้งไว้ 10-15 นาที พอกแบบวันเว้นวันนะคะ แม่ไม่ต้องใช้ทุกวันเพราะว่ามันเปลือง 1 ขวดกี่กรัมคะ1ขวด 30 กรัมเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่จ๋า30 กรัมใช้กันได้ 1 เดือนเลย เพราะว่าไม่ต้องผสมเยอะแม่ ตัวนี้ไม่ต้องผสมเยอะเลยนะคะเขาเป็นผงสมุนไพรเลยนะคะ ตัวนี้นะสกัดมาจากสมุนไพรล้วนๆเลยจ้ะนะคะ วิธีใช้คือใช้ง่ายมาก แล้วแม่นะคะ ตัวนี้นะสั่งซื้อไปเนาะน้องมีวิธีใช้นะคะ บอกสูตรให้เลยวิธีใช้เนาะหรือว่าใครที่แบบว่าใช้เซรั่มของกาญจนาอยู่แล้วนะคะ คุณพี่สามารถผสมกับตัวเซรั่มสมุนไพรกาญจนาได้เลยนะ มีคูปองจัดส่งฟรีไหมคะ มีค่ะแม่ ตัวนี้มีคูปองจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆสามารถกดชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายค่ะพี่ๆจ๋า ใครจะกดใครจะเก็บนะคะ รีบกดรีบเก็บรีบชำระเงินด่วนๆเลยนะ ราคานี้ราคาเดียวนะคะ สมุนไพรกาญจนาผงสมุนไพร เรียกว่าเป็นผงสมุนไพรที่ช่วยปลอบประโลมสิวนะคะ ใครที่เจอผิวติดสารสิวติดสารมาจะทำให้สิวแห้งนะคะ แห้งไวแล้วก็ได้ผิวหน้ากลับมาเรียบเนียนนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ราคานี้นะคะจะหมดแล้วนะแม่ ใครไม่ทันตะกร้านี้ไปกดราคาเต็มได้เลย 179 บาทนะจ๊ะ